ผมยืนยันให้พี่เนได้เพราะว่าตอนเกิด Emergency พี่เนไปกดออกซิเจน บีบีเดินมากูบีเดินมากู
เนกิขี้เล่น
สวัสดีครับผมนิกิคิเลนครับผมวันนี้ตอแหลแก๊งสเตอร์เรามากันเยอะนะครับกับวันนี้เกม Among Us อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเล่นเลยนะ แล้วก็หลายๆคนครั้งแรกเลยเพราะซื้อเพิ่งซื้อให้แม่งวันนี้เลย ซื้อให้ใครมั่งอะบอกบอกดิ
ไม่บอกหรอก บอก
บอกก็รู้ดิ
เดี๋ยวก็รู้ว่า
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตอแหลแก๊งสเตอร์นะครับใครจะตอแหลที่สุด เราตอนนี้เราปิดไมค์แล้วนะฮะ เราจะต้องไปทำ quest นะครับ แต่เราไม่อยากวิ่งไปคนเดียวเลย ไม่เอาอ่ะเรา ไป ไปกับคนอื่นที่มีเพื่อนดีกว่า อ่ารูดบัตรรูดบัตร เอ้าทำไมรูดบัตรไม่ผ่านอ่ะ too slow ช้าเกินไป too fast เฮ้ยอะไรอ่ะเอาไฟ ไฟเสียไฟเสีย อ๋อต้องมาฟิกซ่อมไฟ อ้าวชิบหายซ่อมไงอ่ะ ซ่อมแล้วเหรออ๋อเสร็จแล้ว ยังซ่อมไม่เป็นเลย ชิบหายแล้ว ออกซิเจนออกซิเจน โหเราเจอ imposter ที่แบบโปรมากอ่ะ ชิบหาย เรียบร้อย ยังทำไงอ่ะ อ่ามีคนเจอศพ
ผมเจอศพอยู่ที่ห้องกล้องวงจรปิดไม่เห็นใคร
ปวดใครอ่ะ
สคริปต์พี่
คือเราจะเห็นความตอแหลในเกมเนี้ยแน่ ไอเดียแหละไอบอส เฮ้ยไม่ใช่เออเออนี่นี่หวาย นี่ไงชัดเลยชัดเจน
ไอ้เตอร์
พี่ห้องแอดมินปาดคาหน้าผมเลยเมื่อกี้
คือฆ่าเขาเสร็จแล้วโทษทิวเลย
โหไอเตอร์เชื่อกู
พี่เรียกเอาพี่เรียกเอา
แต่ไอเตอร์มันพยายามจู๊บีอยู่
ไม่ได้จู๊ผมจะเดินตามไปบอสตอนนั้นอ่ะ
ตอนแรก
ไม่ใช่แล้วผมฆ่าฆ่าไปแล้ว
มันวิ่งมาฆ่า
ถ้ามันฆ่าไปแล้วมัน
แล้วแต่แล้วแต่พี่เรียกเอา
โยน
ไอเตอร์นะ
ไม่ใช่กูมึงดู
มันเล่นยากอ่ะมันเดินตามมันอ่ะ
ตาย
อ่า
คือผมเกมตั้งแต่แบบเดินตามมาแล้ว
ใครใครฆ่าคุณหมอแม่งฆ่าคุณหมอก่อนเลยแล้วแบบอย่างแสบอย่างแสบเลยนะฆ่าเสร็จกด report เลยอะโทษไอทิวเลยเหี้ย
โคตรเร็ว
เชี่ยไม่ได้เป็น imposter อีไออืมไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวตอนแรก
ใครตาย
ผมเห็นไอ้ภูมิมันอยู่บนขวาตอนแรกแล้วเจอศพที่ไหน
หน้าห้องไฟ
เออพี่อยู่ทางขวาเลย
พี่เน
ใช่ใช่
ผมอยู่กับพี่เนพี่ทิวชัวร์พี่ทิวแบบโลกแล้วลืมเปิดไมค์อ่ะผมว่า
เดี๋ยวฟังก่อน
ใครอยู่ไหน
เดี๋ยวฟังก่อนนะเดี๋ยวฟังก่อน
ทิวทำไมทำไมมึงชอบแบบเนี้ยฟังก่อนฟังก่อน
ไอ้ไอ้เฟสเป็นคนเจอศพถูกไหม
ใช่
อ่าแล้วเตอร์มึงรู้ได้ไงว่าศพอยู่หน้าห้องไฟ
ไม่ใช่ไอเตอร์เตอร์บอกว่าอยู่กับกู
เออ
ว่าเตอร์มันอยู่ห้องแอดมินกับกู
พี่ทิวพี่ทิว
ทิวทิวทิวไอบีเงียบเลยอ่ะเกมนี้ไอบีปกติมันต้องต้องเล่านะ
มึงโอ้โห
เพราะว่ากูจะเล่าให้ฟังก็คือกูไปทำ quest ที่ห้องซ้าย
ไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วครับปิดไมค์ครับ
ไอทิวไอทิวไอตัดทิวไอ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 ทิวเราต้องไปห้องอ่า electrical ครับห้องไฟห้องไฟ ไอบีไอบีไอเหี้ย วิ่งตามกู ยังไงวะเนี่ยอันเนี้ย อ่าแน่เอาชิบหายแล้วเห็นศพอยู่ตรงไหนไอบอลตายเหรอ
ใช่พี่บอลตาย
บอลตายอยู่ตรงไหนอะ
เขาเรียกว่าห้องอะไรวะอยู่ตรงฝั่งซ้ายตรงห้องตรงกลางๆหน่อยอะ
แต่ไอบีน่าสงสัยไอบีวิ่งตามกู
ไปเลยชัดเจน เมื่อกี้เมื่อกี้มีคน
ใคร
ครับสีแดง
กูว่าชัวร์เพราะไอบีตอนตอนกูจะวิ่งลงมาห้องไฟไอบีวิ่งตามกูกูต้องวิ่งวิ่งหนีขึ้นไปข้างบนอ่ะ
สีแดงมาจากไหนหรอ
พี่สีแดงมาจากไหนอ่ะ
กูอยู่ห้องไฟกูนี่แหละ
แล้วทำไมพี่ถึงไม่แก้ไฟ
กูแก้แล้ว
อ้าวกูโหวตแล้วไอ้สัตว์ไม่รู้แล้ว
แก้แล้วสองจุด อ้าวบวกกูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
พี่นี่โหวตบี
แต่พี่ไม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 ่แก้ไฟอ่ะผม
กูแก้ไฟสองจุดแล้ว
ไปแล้วไปปิดไมค์แล้ว
ไปปิดเลยปิดไมค์
โธ่
เฮ้ย
โอ้โห ขาบอกกูยิ้มหายเลย
โอ้ยทำไมไอ้เฟสทำไมมึงวนมาที่กู
ไม่แล้วพี่มาจากไหนอ่ะ
กูมาจากห้องไฟกูอยู่ห้องไฟ
ถ้ามึงไม่แก้ไขวะพี่
มึงไม่แก้ไฟอ่ะ
กูแก้แล้ว
แก้ไหน
กูแก้ข้างบนไงก็ที่ต่อสายไฟอ่ะ
ภูมิเปิดไมค์ภูมิ
ไม่ใช่แก้ไฟ
แบบว่า
ภูมิมึงหลับปะเนี่ย
เอาก็ก็ตอนแรกมัน quest มันขึ้นไฟมันยังไม่ขึ้นกูก็แก้กูก็ทำ quest กูไม่รู้ว่ากูไม่เคยเล่น
เพื่อนผมวะ
มาปิดไมค์แล้วนะ
โอ้ยเราไม่ได้เป็น imposter อีกแล้ว ห้อง shield community storage admin เฮ้ย
ผมอยู่กับพี่ทิวกับพี่เนเมื่อกี้ตอน
เออเมื่อกี้วิ่งมาอยู่ไก่ทิวอ่ะวิ่งมาไก่ทิวกับใครคนนะ
ห้องแอดมิน
บีทำ quest ห้องแอดมินเหรอ
ใช่
แล้วทำไมมีคนตายอยู่ห้องแอดมินนะ
ตายข้างหน้าไง
ใช่แล้วทำไมมึงไม่กด report ล่ะถ้ามึงรู้อ่ะ
เอ้าคืออย่างงี้เล่าให้ฟังพี่มาทำ quest ไก่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยาวไหม
เก้าสิบสองวินี่พอป่ะ
เอาไปหนึ่งติ๊กมึงอ่ะ
กูบอกกูแรกเอ้า
เอาไปหนึ่งติ๊ก
คนพูดผิดเอาตัวเองก็ได้มา
ถึงขนาดนี้แล้ว
บี อุ้ย กูรู้แล้วใคร กูรู้แล้วใคร ไอ้ภูมิ
ไม่ไม่ไม่สีแดงปาดต่อหน้าผมเลย
ฆ่าพี่ต้อมนี่ฆ่าพี่ต้อมเม้งต่อหน้ากูเลย
ต้องมีคนหนึ่งโกหกอ่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้อ่ะเตอร์เตอร์เห็นป่ะ
ผมเชื่อพี่เน
พอพี่วิ่งลงมากับพี่ต้อมเม้งเว้ยไอเตอร์ไอเตอร์มึงแวะเหมือนเหมือนตรงถังน้ำมันอ่ะ
พี่ทีเหลืองชื่ออะไรนะ
ไอบอลไอบอล
พี่บอลอยู่ไหนอ่ะผมยังไม่เห็นพี่บอลเลย
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ไอบอลไอเตอร์แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เรียบร้อย
อ้าวอ๋อเจอชนะนี่หว่า
มันเด้อ
สีเขียวอ่ะ
ทักษะใหม่
ใครกด Emergency
ผมผมอยากรู้ว่าไอ้ quest ส่งเอกสารนะส่งไปมันทำแล้วมันขึ้นเลยปะ
เอาแค่นี้เหรอ
เออผมอยากรู้แค่
เออ quest ส่งไฟล์ยังไม่ขึ้นจนกว่าจะส่งเสร็จไม่มีใครสนใจเดินตามผมไหมผมจะไปทิ้งขยะ
พี่คนไหน
สีส้มสีส้ม
ผมยืนยันให้พี่เนได้เพราะว่าตอนเกิด Emergency พี่เนไปกดออกซิเจน บีเดินมากูบีเดินมากู
พี่ผมเห็นสีฟ้าอยู่กับสีเหลืองห้องกล้องเมื่อกี้ผมอยู่ห้อง reactor ด้านซ้ายพอผมออกมาก็เห็นสีเหลืองเป็นศพ
เออแต่เมื่อกี้วิ่งวิ่งมาไอ้นี่อยู่พี่ต้อมวิ่งมากับกูจริงตรงห้องตรงกลางนะเพราะกูกูเห็นไอ โอ ทู มัน emergency กูก็เลยจะวิ่งไปกดอยู่กูยืนยันให้พี่ต้อมเม้งได้พี่ต้อมเม้งวิ่งมากับกูเมื่อกี้
ผมยืนยันให้พี่ทิวได้ไอ้ภูมิเห็นใครนะ
เป็นแค่สีฟ้ากับสีเหลือง
แล้วสีแดงไม่เห็นเลยเหรอ
ไม่เห็น
อ่าผมอยู่กับพี่ทิวอยู่ห้องแอดมินภูมิโหวตแล้วเหรอ
สีฟ้าแล้วสีฟ้าแล้ว
เอาตาม
กูสงสัยภูมิว่ะเพราะว่านี้กูยืนยันให้ให้พี่ต้อมเม้งได้เพราะเพราะกูอยู่ห้องตรงกลางแล้วกูกำลังจะวิ่งไปแก้ โอ ทู
ที่ผมโหวตพี่ต้อมไปแล้วว่ะ
ผมจะคิดแล้วกันผมนึกไม่ออก
อ้าวกูก็โหวตไอ้ภูมิไปแล้วอ่ะ
อุ้ยแตกไอ้เหี้ย
เชี่ย
พี่ต้อมเป็นแน่นอนเพราะพี่ต้อมปาดต่อหน้าผมแล้วแล้วจบโหวตนี้เสร็จพวกเราเดินด้วยกันนะ
แต่ผมคิดว่าพี่เนคนหนึ่งเว้ย
ใช่พี่เนพี่เนแน่นอนพี่เนแน่นอน
เพราะพี่ทำตัวน่าสงสัย
เอาพี่เนโหวตแล้ว
กูเหรอ
ใช่
ไม่ใช่พี่ทิวอ่ะไม่ใช่พี่ทิวแน่นอน
กูวิ่งทำ quest อยู่ตลอดเลยนะเนี่ย
เรียบร้อย
เชื่อผม
เฮียพี่ต้อมเม้งไอสัตว์ เช็ดเค ต่อหน้าเลยไอสัตว์
เดี๋ยว
ใครเนี่ยไอ้เหี้ย
พูดอีกรอบหนึ่ง
เมื่อกี้อยู่ด้วยกันหมดเลยเหรอตรงห้องไฟ
เออไอ้เหี้ยก็มาวิ่งมาแก้ไฟอ่ะกูเห็นอยู่กันหลายๆคนกูอยู่ก่อนแล้วไอ้สัตว์ต่อหน้าเลย
ผมว่าพี่ว่ะพี่หนี
อ้าวแล้วทำไมถึงคิดว่ากูอ่ะเพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรกูถามหน่อย
เมื่อกี้สีม่วงอยู่ตรงไหนอะเมื่อกี้สีม่วงอยู่ตรงไหนอะ
เพราะว่าพี่พูดให้พี่ต้อมพูดอย่างเดียว
ที่พี่พูบอ่ะเพราะว่าพี่อยู่ในห้องห้องอันนั้นอ่ะห้องที่มันเป็นกลมๆอ่ะคือพี่วิ่งมาทำ quest อยู่แล้วพอวิ่งขึ้นมาพี่เจอพี่ต้อมเม้งแล้วพี่ก็วิ่งไปทางขวาพี่วิ่งมาเข้ามาห้อง Emergency
เมื่อกี้สีม่วงแก้ไฟปะ
ผมแก้อันสุดท้ายผมแก้อยู่ผมเลยไม่เห็นใครปาดไง
วิ่งวิ่งพอวิ่งขึ้นมาพร้อมกันอ่ะไอ้เหี้ยสี่คน
ว่าสีแดง
กูว่ามึงแล้วแหละกูว่ามึงแล้วแหละเฟสไอ้เหี้ยมึงโจมตีกูนานแล้ว
ผมต้องเดาอ่ะพี่ ผมว่า
ผมว่าสีแดงผมว่าสีแดง
กูว่ากูว่ากูว่าเฟส
ผมเออผมว่าผมต้องเดาแล้วพี่ผมขอโทษว่ะ
โอ้โหเหี้ย
เออผมพี่ผมขอโทษนะ
จบเลย จบเลยสัตว์
<laughs>
เย้
พี่จะมาโกหกนักสืบไม่ได้หรอกผมโคนันฮัลโหล
ไอ้เหี้ย